ใกล้จุดกระโดดแล้วครับกัปตัน คือวันเสาร์คุณทำอะไรหรือเปล่า
Well, all the guys in my barbershop
เพื่อนเพื่อนแก๊งประสาทเสียงผมก็ตายหมดแล้ว
dead, so
ก็ไม่ ไม่น่ามี
not really.
ถ้าคุณชวนคริสเตียนออกเดทดูจากสถิติแล้วเธอน่าจะตอบตกลงนะ เธอไม่ถึงไม่ชวนไง คือหรือป๊อตกันแน่ คนมันยุ่ง เขาใส่ร่มชูชีพหรือเปล่า ไม่ ไม่ได้ใส่
Join Shield to protect
ผมเข้าหน่วยชิลเพื่อปกป้องผู้คน กัปตัน
To build a better world,
การที่จะรับมือกับโลกที่ดีขึ้น
sometimes it means tearing down
บางทีมัน ก็ต้องกำจัดสิ่งเก่าๆไป
Then
และมันก็สร้างศัตรูให้เรา
Are you ready
คุณพร้อมหรือ ยัง
for the world to see you as you truly are?
กับโลก ที่มองเห็นตัวตนของคุณ จริงๆมองไปนอกกระจกสิ
Look out the window. You know how the game works.
คุณก็รู้ว่าโลกมันเป็นยังไง ความโกลาหลสงคราม
Disorder, war.
เพียงแค่ก้าวก้าวเดียว
All it takes is one step. We're going to neutralize
คุณขจัดภัยไปก่อนที่มันจะเกิดซะอีก
The punishment usually came after crime.
ผมนึกว่าบทลงโทษ มาจากหลังความผิดซะอีก
Shield looks the world as it is, not as you'd like it to be.
หน่วยชิลมองเห็นโลก ตามที่มันเป็นไม่ใช่
This isn't
ที่เราอยากให้มันเป็น นี่มันไม่ใช่อิสระ มันคือความเกรงขาม
You
คุณต้องเปิดตาให้ดีๆ
Before we get started,
ก่อนที่เราจะเริ่มเปิดกัน
does anyone want
มีใครอยากจะเปิดก่อนไหม เมษายนนี้
Your work has been a gift to mankind.
ผลงานคุณเป็นขวัญตาแก่มวลมนุษยชาติ
You've shaped the century.
คุณกำหนดชะตาของศตวรรษ
I need you to do it one more.
ผมอยากให้ คุณทำมันอีกครั้งหนึ่ง
You're up.
ใส่ชุดได้เลย ถึงเวลาแล้ว กัปตันอเมริกา มัจจุราชอหังการ เมษายนนี้ในโรงภาพ